บุ๋ม ปนัดดา ส่งน้ำดื่ม สามหมื่น ขวด ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ เผยถ้าไม่พอจะส่งลงไปอีก เรียกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤต บางพื้นที่น้ำลดลงบ้าง แต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีน้ำท่วมสูง ซึ่งทำให้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก และหลายหน่วยงาน และหลายมูลนิธิกู้ภัยได้ระดมกำลังเข้าไปช่วย ขณะเดียวกัน ศิลปินดาราหลายๆคนก็ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือ มีทั้งแจกอาหารและมอบเงินช่วยเหลือ ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดา ได้บริจาคน้ำดื่มให้พี่น้องในพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้จำนวน สามหมื่น ขวด โดยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า เมื่อประชาชนบอกว่าไม่มีน้ำดื่ม แม่จัดให้ ขนจากกรุงเทพลงไปเลย สามหมื่น ขวด ไม่พอจะส่งลงไปอีก ทุกคนต้องได้รอยยิ้มกลับมา แฮชแท็กน้ำท่วมภาคใต้ แฮชแท็กมูลนิธิองค์กรทำดี และล่าสุดได้มูลนิธิองค์กรทำดีนำข้าวกล่องเข้าไปแจกชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย ระบุว่าเช้านี้ทีมงานมูลนิธิองค์กรทำดี ได้นำข้าวกล่องน้ำดื่มและขนมมาแจกให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ชาวมุสลิม ในพื้นที่ตำบลปะกาฮารัง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี